เพราะว่า85กับอะไรน้องกินที่จำไม่ได้ ไปดูในกระท่อมเลยหลวงตามารวยท่านเขียนไว้นั่นแหละ
85แล้วอยู่โต
85ได้แล้วว่าหลวงปู่ไปเข้าฝันให้กลับด้วยให้ไปแล้วให้กลับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาค
กลับน่าจะเลขออกกลับหรือเปล่า
วันนี้อีกแล้วครับทุกคน หลังจากที่แอดมาตาม เลขหลวงปู่สวงเลขกุมารที่นี่นะครับ ก็ หลวงตามารวยหลวงตามารวยท่านก็จะบอกว่า เลขหลวงตาได้มาหลายงวดแล้วนะครับ ท่านก็บอกว่า3663มาหลายงวดแล้ว งวดนี้ท่านก็เลยบอกว่าเลขจะออกตัวนี้นะครับ ก็คือ5885นี่ครับทุกคน ไปดูคลิปได้เลยนะครับ คลิปแอดได้ลงอยู่นะครับ คลิปชี้ทะเบียนรถนะครับ นี่ครับทุกคน ทะเบียนรถของท่านก็85เต็มๆไม่ต้องกลับ ย้ำว่าถูกทั้งหมู่บ้านทุกคนเลขนี้ถูกทั้งหมู่บ้านครับ85ถูกทั้งหมู่บ้าน เพราะว่าเลขคันนี้ไปจอดหน้าหลวงปู่สวงหน้ากระท่อมหลวงปู่สวง จอดไว้ออก3663ออก2งวดติดนะครับทุกคน แล้วเราหลวงตาก็หลวงปู่ไปเข้าฝันด้วยนะครับหลวงปู่ไปเข้าฝันบอกว่าเลขมีแล้วนะครับ เลขได้แล้ว ท่านบอกให้ตามตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าหลวงตาจะเขียนเลขอะไรไว้ให้นะครับ เราต้องไปดูที่กระท่อมหลวงปู่ พอหลวงตาท่านไม่ออกสื่อเนาะท่านจะเขียนเลขไว้ให้ครับว่าได้เลขแล้วนะบอกเอส ว่าโยมมาทายเด้อนะครับหลวงตาได้เลขแล้วนะก็อยากจะปล่อยตัวเลขให้ FC เพื่อมีบุญสัมพันธ์กันถูกเลข กับหลวงตานะครับหลวงตามารวยทุกคน นี่เลยดูงวดก่อนต้องดูตั้งแต่36นะครับ เข้ามา จริงๆหลายงวด36 63คันนี้จะจอดไว้หน้าลงกระท่อมหลวงปู่สวงก็ออกตลอดนะครับ ออกทุกตัวนะครับ ออกทุกตัวจริงๆนะครับอ่ะเราก็จะตามไปดูเลขที่กระท่อมหลวงปู่ ว่าจะเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะ ครับดูเลขแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ หลวงตาบอกว่า หลวงปู่มาเข้าฝันแล้วก็บอกตัวเลขแล้วก็ให้เขียนตัวเลขว่าเลขจะออกตัวนี้แล้ววงกลมให้พร้อมนะครับ ไปดูว่าเลขกี่ตัวนะครับกี่หางนะครับ ไปดูกันครับ รถจะจอดตรงนี้นะครับพอดีถมที่แล้วก็เอารถมาข้างนอกนะครับทุกคน ปกติรถจะจอดข้างหลัง ข้างๆกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับพอดีเอารถเอาดินมาถมที่ก็เลยไม่มีที่จอดต้องมาจอดไว้ข้างนอกนะครับ จอดแล้วออกตลอดด้วยนะครับนี่ครับกระท่อมหลวงปู่สวงที่นี่นะครับ ที่วัดมารวยบ้านเจรวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะชาลิติ สาธุสาธุหลวงปู่สวงนะครับ เรามาดูเลขหลวงปู่นะครับ ที่เขียนไว้ที่ท่านฝันว่าหลวงปู่ไปเข้าฝัน เขียนไว้แล้วนะทุกคน เขียนไว้แล้วนี่เลยครับตัวเลข เขียนไว้แล้วนะครับ ตัวเลข นี่เลยทุกคนนะครับ ฝัน หลวงตาฝันหลวงตามารวยฝันบอกว่า ไปแล้วอย่าลืมกลับมาหมายเลขว่า8558นี่คือไปแล้วอย่าลืมกลับมา กลับมาอาจจะเลขตัวเดิมก็ได้นะครับ มาออก เป็น58จาก85เป็น58นะครับ อันนี้ท่านเขียนให้มานี่นะครับ วงกลม เลขท่านก็เขียนให้5445เลขมีประมาณนี้เด้อทุกคนนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูนะครับเลขหลวงตามารวยนะครับ ขออธิษฐานจิตบอกหลวงปู่ก่อนพุทธัง ประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอาริยะองสวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเวสาธุสาธุ หลวงปู่เด้อสงกรานต์ในลูกหลานมีโชคมีลาภ ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้หมดหนี้หมดสินให้มีแต่โชคมีแต่ลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคนที่ชมอยู่คนที่แชร์ ขอให้ร่ำรวยนะครับและกับตัวเลขนี้เด้อทุกคนนะครับอีกครั้งหนึ่งกับตัวเลขนะครับพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด ให้หลวงปู่เปิดให้เด้อนะครับให้เลขตัวเก่านะออกมาทุกคนนะเป็นเลขตัวเก่าออกมาด้วยนะครับ58กับ85ก็เป็นแนวทางให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าเข้าอีกเดี๋ยวจะตามให้ทุกงวดนะครับ จะตามให้ทุกงวดถ้าเลขเข้าเด้อนะครับ สำหรับเลขหลวงตามารวยนะครับ ถูกทั้งหมู่บ้านนะครับท่านเดินบิณฑบาตท่านบอกเลขถูกทั้งหมู่บ้านจริงๆนะครับ ชาวบ้านก็บอกว่าหลวงตานี่ให้แม่นมากนะครับ เป็นเลขตัวเดียวนะครับเลขตัวเดียว เลขหลวงปู่ไปเข้าฝันนะครับ ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะใครเชื่อก็ตามใครไม่เชื่อก็ผ่านไปได้เลยนะครับทุกคน เป็นแค่แนวทางให้เท่านั้นนะครับนี่ครับ แคปอีกแล้วแคปอีกนะครับตัวเลขแคปแล้วแคปอีกนะครับ โชว์แล้วโชว์อีกนะครับ ครับวัดมารวย นี่ครับก็เป็นวัดที่กำลังพัฒนาอยู่ตอนนั้นวางศิลาฤกษ์นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเริ่มทำแล้วนะครับแล้วก็ถมดินถมที่อยู่นะครับถ้าใครถูกเลขถูกหวยก็ถ้าร่ำรวยก็อย่าลืม นะครับมา ช่วยสร้างวัดใหม่วัดนี้ เป็นวัดที่แกะกล่องยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพิ่งสร้างศาลาสร้างกุฏินะครับก็ กำลังพัฒนาอยู่นะครับ ถ้า ใครมีโชคมีลาภก็อย่าลืมมาช่วยสร้างวัดมารวยนะครับ วัดชนะชัยมงคลมารวยนะครับหรือหลวงตามารวยนะมาช่วยกันนะครับ ถ้าถูกเลยก็อย่าลืมมา สาธุสาธุ กับกระท่อม หลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่อยู่ที่ไหนเจริญอยู่ที่นั่นความเจริญจะอยู่ที่นั่นอยู่ทุกที่นะครับ ดูรอบข้างๆก็จะมีสระนะครับ สระ โบราณหรือสระ นะก็ลมเย็นสบายอยู่นะครับ ก็มีสะพานข้ามสระ นะครับ กุฏิก็อยู่ประมาณนี้นะครับยังไม่มีอะไรนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ฝนมาก็เรียบร้อยนะครับ ก็ จะอยู่แบบง่ายๆนะครับหลวงตามารวย นะครับอ่ะทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดู แต่ก่อนรถจะจอดตรงนี้นะครับ ข้างหน้าข้างๆกระท่อมหลวงปู่สวงครับ จอดไว้นี่ออกทุกงวดเลยนะครับ แล้วก็มีเข้าฝันด้วยหลวงปู่เข้าฝันด้วยบอกให้ซื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะครับ ว่าทำอะไรบ้างเนี่ยครับศาลาก็เริ่มจะทำแล้วนะครับ แล้วก็ เห็นว่าจะทำกุฏิอยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับ หลวงตามารวย ตรงนี้กำลังทำกุฏิอยู่นะครับ ยายๆก็มานั่งเล่นนะครับพวกในศาลา ยาย โอ้ ลุบสโลเลยยาย ยายก็ทำศาลาเลยศาลาส่วนบน
เจ้าเว้ยกระเดานะ
ยายโอ้กระเดาวะ
จ้า
กระเดา
เดานะ
หน้าบ้านเลยโอ้ย
กระเดาแปลว่าร้อนมาใหญ่
จ้า
คน
85ยายก็ว่า85กับอะไรน้องกินที่จำไม่ได้ ไปดูในกระท่อมเลยหลวงตามารวยท่านเขียนไว้นั่นแหละ
เป็นทางอะไรแล้วที่โต
85ได้แล้วว่าหลวงปู่ไปเข้าฝันให้กลับด้วยให้ไปแล้วให้กลับ กลับน่าจะเลขออกกลับหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออ58นะ
งวดที่แล้ว หลวงตาแกโบกทั้งหมู่บ้านหมู่ใหญ่
บอกทางนะ
เขาเดินบิณฑบาตไว้หลวงตามาโบกถูกทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมงวดที่แล้ว ใหญ่
ยืมเด้งได้
แต่มี
แม่เราตัวเองเด้งเนาะ
เจ้าใหญ่อะ
จ้ะ
มีเจ้าใหญ่ตรงนู้นเนี่ย
จ้ะ
ก็
มัน
เป็นแนวทางนะครับทุกคนชมเลยครับ วัดมารวยนะครับ คนกำลังสร้างอยู่เนี่ยนี่น่าจะส่วนที่ปฏิบัติธรรมหรือเปล่า นะครับ เป็นแนวทางก็สร้างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ ตัวเลขเราได้แล้วประมาณนี้เฮงๆปังๆรวยๆสาธุสาธุลำลากันไปขอบคุณครับ สวัสดีครับผม